ติดตามความคืบหน้ากรณีจระเข้ลอยคออยู่ในคุ้มน้ำเอกชนในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตล่าสุดยังไม่สามารถจับตัวได้นะคะเนื่องจากจระเข้ได้มุดน้ำจนหายไปและระดับน้ำลึกค่อนข้างมากค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงอำเภอถลางได้ร่วมกับนายนิคมสุขสวัสดิ์เจ้าหน้าที่บริษัทปัญญาฟาร์มศูนย์ฝึกจับและวิชาการเพื่อการอนุรักษ์จระเข้จำกัดอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมอดีตทีมไกรทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดภูเก็ตและฝ่ายที่เกี่ยวข้องสนธิกำลังในการปฏิบัติการล้อมจับน้องพาราจระเข้ซึ่งพบลอยตัวอยู่ในคุ้มน้ำขนาดใหญ่ข้างสนามกอล์ฟชื่อดังบ้านพาราตำบลป่าครอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยตลอดทั้งวันนะคะมีการโผล่เหนือน้ำให้เห็นเป็นระยะระยะแต่ยังไม่สามารถจับตัวได้แม้ว่าจระเข้จะเข้าสู่วงล้อมของอวนแล้วแต่มันกระแทกจนหลุดออกจากวงล้อมอวนและมุดน้ำหายไปเนื่องจากขุมน้ำมีขนาดใหญ่และปริมาณน้ำลึกมากทำให้การติดตามตัวยากลำบากจนถึงเวลาประมาณ 2:00 นนะคะของคืนที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถที่จะจับตัวได้ค่ะ
นายนิคมสุขสวัสดิ์เขากล่าวว่าในการจับกลุ่มเนื่องจากว่าระดับน้ำลึกกว่า 10 เมตร ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่และต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากรวมทั้งอุปกรณ์ในการล้อมจับก็คืออวนเนี่ยซึ่งคืนแรกแม้ว่าจระเข้จะเข้าสู่วงล้อมแล้ว แต่ก็หลุดไปได้ เพราะว่าอวนมีความลึกไม่พอทำให้จระเข้ใช้แรงกระแทกตัวออกไป แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเราได้อวนขนาดใหญ่มาแล้ว และในการปฏิบัติก็จะต้องใช้ประสบการณ์ เพื่อให้สามารถจับตัวได้โดยเร็วนะครับ